เครื่องรุ่นถัดมาที่มาพัฒนาต่อเนี่ยค่ะ แตกต่างจากรุ่นแรกอย่างไรบ้าง
สิ่งแรกเลยก็คือว่ามีลานข้างใน
มีลานก็คือการควบคุมพลังงานในเครื่องเนี่ย
อ่า ใช่
จะใช้ระบบลาน
ลานละง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
สิ่งที่สองก็คือว่า
ใช้เครื่องจักรกลมาช่วยหน่อยหนึ่ง
อ่าสิ่งที่สองก็คือตัวนี้ครับ
สิ่งที่สองคือ
แต่เดิมเราใช้เป็นอ่าแผ่นแผ่นโลหะ
แผ่นดีบุกค่ะ แผ่นโลหะค่ะ
อ่าแผ่นโลหะใช่นะแผ่นโลหะมันฟังได้ครั้งเดียว แล้วมันก็ยุ่ยยี่ยับเสียหายนะครับ
ค่ะ อ่าใช่
อเล็กซานเดอร์กราแฮมเบลก็เลยนำแนวคิดของ Edison นี่แหละมาพอกด้วยขี้ผึ้งเป็นกระบอกแบบขี้ผึ้งแบบนี้
ค่ะ อืม อืม อันนี้ทำจากขี้ผึ้ง
ใช่ขี้ผึ้งเลย
ค่ะ
นะนี่คือตัวขี้ผึ้งแท้ๆ
อืม
พอเขาขึ้นโมนมาหล่อแล้วเนี่ยมาเป็นแบบนี้
ค่ะ
อ่า
ตัวขี้ผึ้งทำหน้าที่อะไรนะคะ
ตัวขี้ผึ้งเนี่ยจะทำหน้าที่คือเหมือนกับแผ่นฟอยล์เมื่อกี้แผ่นโลหะเมื่อกี้เราก็จะกลับเสียงลงไปใหม่
ค่ะอ๋อ อืมอืมแสดงว่าใช้ซ้ำได้
แต่มัน ใช่ใช้ซ้ำได้แล้วมันก็จะทนกว่า
พอมันเป็นขี้ผึ้งแล้วมันใช้ซ้ำได้ ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ตรงนี้สังเกตดีๆเห็นสีขาวๆไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเชื้อรา
ค่ะ
นี่แหละคือปัญหาของขี้ผึ้งเคยเข้ามาในสยาม
อืม
นะแล้วก็อัดเสียงในราชสำนักเยอะแยะเลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบ้านเราร้อนชื้น
อืม
มันก็เลยมีเชื้อราเกิดขึ้นมาแล้วก็จะกินกระบอกจนแตกเลย
อืม อืม เพราะฉะนั้นถ้าเผื่ออันนี้ อันนี้เชื้อรานี่มันเกิดจากอะไรคะความความชื้น
เอ่อความชื้นแล้วก็มือเราเนี่ยนะที่มี
อ่า มือไปจับอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ที่เราสัมผัสเนี่ยมันก็เกิดเชื้อราใช่ห้ามจับเพราะฉะนั้นเวลาจับ
ห้ามจับ อืมอ๋อไม่น่าจับต้องจับแบบนี้
ต้องจับอย่างนี้ ก็คือเอามือสอดเข้าไปแล้วก็จับนิ้วสอดเข้าไป
ค่ะ ค่ะ เพื่อรักษาตัวตัวแถบเสียงนี้เอาไว้ใช้อะไรอะคะค่ะ
เราจะแยกออกจากกัน อันนี้คือเขาเรียกกะโหลก
กะโหลก
กะโหลกบันทึกเสียง
ค่ะ
นะอันนี้เขาเรียกกะโหลกเล่นกลับหรือ playback เพราะว่าถ้าเกิดเราบันทึก
เออเล่นไปบันทึกเสียงแล้วก็เล่นกลับได้ โดยใช้กะโหลกมาช่วย
อ่า ใช่ก็คือพูดง่ายว่ากะโหลกบันทึกเสียงเนี่ยตัวนี้มันจะเด้ง
อืม
เพื่อที่จะต่อติ๊ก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 ลงไป
ค่ะ
แต่กะโหลกเล่นกลับนั้นมันจะไม่เด้งเหมือนอย่างนี้
อืม
สาเหตุเพราะว่าถ้าเกิดคุณต่อใช้กะโหลกตัวเดียวกันทั้งเล่นกลับและ
ค่ะ
playback มันก็อัดซ้ำอัดอัดสร้างไปเรื่อยๆ
ทับไปทับมา
ใช่จนไม่มีเสียงออกมาเลย
อืมโอ
ร้อยกว่าปี้ร้อยกว่าปีไม่เคยใช้
จริงเหรอคะ
ครับผมถูกต้อง
แล้วคนนี้ไม่ยอมให้เราใช้เหรอคะ
ครับจะบันทึกเสียง
National Phonograph Company Limited
จะบันทึกเสียงที่ต่อนะครับ
จาก นิวยอร์กชิคาโกสหรัฐอเมริกา Edison นี่ของแท้เลยเหรอคะ
ของแท้แล้วนี่นี่ครับอายุตอนที่เริ่มจด patent
อืม patent หนึ่งแปดแปดแปดเหรอคะ
ครับปีนี้ สองพันสิบเอ็ด กระบอกนี้เริ่มมีการจด
ค่ะ อืม
ลิขสิทธิ์ หนึ่งแปดแปดแปด
นี่โอ้ยอายุเป็นร้อยร้อยปี นี่เก็บรักษาไว้อย่างดีแล้วก็คุณสมบัติคุณภาพอะไรนี่เหมือนเดิมไม่คลาดเคลื่อนเลยแต่ของที่ประดิษฐ์ทำในร้อยกว่าปีก่อนคุณภาพดีมากเลยนะ
เหมือนเดิมเลย ใช่ครับ
ก็คือแปลว่าถ้าเราเก็บดีของก็จะยังดีอยู่จนถึงปัจจุบันนะ
ถูกต้อง และที่มหัศจรรย์ก็คือว่ากระบอกเนี้ยหนึ่งร้อยสามสิบเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ค่ะ
อยู่ในอุโมงค์เวลาตลอด
อืมคือ
คืออยู่ในผ้าฝ้ายตลอด
เอาไปเก็บ
รอจนกระทั่งถึงวันนี้
อันนี้ปกป้องไว้ เฮ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
รอจนกระทั่งถึงวันนี้เลยนะครับนี่ครับมันก็จะต้องคลิกออกมา
เป็นบุญของเราจริงๆอื ม
ขูดแบบ
ก็คือมันจะเป็นเนื้อเหมือนเราขูดเทียน
ถูกต้องนะครับนี่แหละนะครับคือวัสดุที่เราใช้ นะครับแล้วก็กระบอกนี้เก็บมาหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าปี
อืม ค่ะ
ไม่เคยใช้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิต
เป็นบุญของกบนอกกะลาค่ะ
ครับก็คือนี่ครับ
อ๋อขั้นขั้นตอนแรกคือเหมือนเราใส่แถบบันทึกเสียงเข้าไปก่อนที่แท่นอืม
ใช่ใช่แต่ว่าถูกต้องตอนนี้เราจะใส่เป็นกระบอกเข้าไป
อืม
เข้าไปเลยอ่า
แล้วก็เอาเข็ม
อ่ายังครับอันนี้เราเป็นหัวเล่นกลับ
วาง ใช้หัวใหม่แล้ว
ใช่เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับเป็นหัวบันทึกเสียงหรือกะโหลกบันทึกเสียง
อื ม สุดชีวิตอีกแล้ว
สุดชีวิตก็จะดีครับเพราะว่า ฝุ่นขี้ผึ้งก็จะพุ่งออกมา
พุ่งเลย
ถ้าถ้าเราดังมากแค่ไหนฝุ่นขี้ผึ้งก็จะพุ่งออกมามากเท่านั้นเสียงคุณต่อก็จะไถหรือว่าพรวนดินลงไปในนี้
เอาประมาณรอบประมาณรอบแรกแล้วกันนะ
ครับผม
ก็ หลักการบันทึกเสียงก็จะคล้ายๆเดิมค่ะแต่ว่าเครื่องมือเนี่ยถ้านับเป็นยุคแล้วจะเรียกได้ว่าทันสมัยมากยิ่งขึ้นและการบันทึกเสียงโอกาสที่เสียงจะได้เสียงติด ความคมชัดต่างๆอะไรก็จะเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ลองดูค่ะ
ผมจะให้สัญญาณสาม สอง หนึ่งนะครับ สาม สอง หนึ่ง
กบนอกกะลาศุกร์ที่สิบหกกันยายนนี้แน่นอน
โอ้โห
จุ๋ยป่ะ
อย่างนี้เขาเรียกกระจุยกระจายครับ
เออเห็นขุย เห็นขุยอยู่
ขุยที่เกิดจากเข็มไปเซาะขี้ผึ้ง
ใช่เป็นร่องลงไป
อืมเป็นร่องเสียง
นะครับ ก็เปรียบเหมือนกับโทษนะครับเปรียบเหมือนกับว่า
ค่ะ
เรา ไถนา
อืม
นะครับและ
เป็นรอยไถ
รอยไถลงไปอ่าอันนี้เราก็ต้องปัด ขุยขี้ผึ้งออกไปจะเห็นชัดขึ้นอย่างมากมายเลยคราวนี้อ่าดูดีนะครับ
ค่ะ อ๋อที่
สวยมากร่องชัดเจนมาก
ที่ขี้ผึ้งเนี่ยค่ะจะมีรอยที่เข็มจิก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 ลงไปเป็นเส้นหยักๆนะคะเป็นรอยสามเส้นตรงนี้เห็นได้ชัดเลยอะค่ะอันนี้ก็แปลว่า เสียงดังฟังชัด เนื้อแน่นเนื้อแน่น
ผลงานโดดเด่นครับ นะครับคราวนี้เราก็เปลี่ยนเพราะถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนเนี่ยเราฟังซ้ำเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามันไปลบเสียงเดิม
ค่ะ
นะครับอันนี้เราก็ต้องใช้เขาเรียกว่ากะโหลกเล่นกลับ ตัวนี้
โอ้โห นี่เพิ่งเหมือนโดราเอมอนมีของวิเศษเป็นชิ้นๆแล้วหยิบออกมา
ครับอ่าแล้วฮะ
แล้วก็บอกชื่อด้วยนี่คือกระโหลกเล่นกับนี่
อ่า
เป็นของวิเศษ
ของพิเศษครับคราวนี้เรามาชมของพิเศษเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบปีกันนะครับพร้อมไหมครับ
อืม ค่ะ พร้อมค่ะแอบฟังเสียง
อ่าคราวนี้เรามาฟังดูนะครับเสียงที่ บันทึกลงไปเมื่อสักครู่นี้
เอ๊ะเมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างนี้
เดี๋ยวนะ
เอ๊ะอันนี้เรียกแผ่นเสียงตกร่องอะ
เออเสียงดังฟังชัดแต่ไม่รู้เรื่อง <laughs> เอ๊ะเหมือนเสียงแผ่นแผ่นเสียงตกล่อง
ชัดเจนครับ
เสียงชัดมากเลยค่ะแต่แต่เข้าใจว่าเหมือนกับว่าเสียงเราอาจจะไม่ไม่เสมอหรือเปล่าคะ
เอ่อเทคโนโลยีร้อยยี่สิบปีมันก็ได้เท่านี้แหละ
แล้วก็เลยเสียงก็จะกึกกึกกึก แต่ว่ามันเสียงชัดมากค่ะเสียงชัดเป็นคำๆเลยอะค่ะ
ใช่ใช่ ครับ แล้วก็กระบอกเสียงเนี่ยแหละสามารถฟังซ้ำได้มากกว่าแบบแผ่นโลหะละ
ค่ะ
เป็นสิบสิบรอบเลยไม่มีต้องกังวลเนี่ยสมมุติว่าเมื่อกี้เราฟังแล้วใช่ไหม
อืม อื ม
ฟังแล้วไม่ชัดฟังใหม่
ครับ อ่าฟังใหม่
เหมือนเล่น
อ่าอย่างเงี้ยเราก็ยกขึ้นนะครับ กี่ครั้งก็ได้
เออกี่ครั้งก็ได้
ครับผม
ค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามเอาเลยครับ
กบนอกกะลาศุกร์ที่สิบหกกันยายนนี้แน่นอน
สวยมากครับ
จะจะดังไปไหน
โอ
กระจุยก้ระจุย
ยอด
เห็นชัดเลย
สวยมาก สุดยอด
เสียงมันฟังดูแบบว่าโบราณโบราณดีนะแล้วก็จะมีเสียงแขกแขกแขกของของเครื่องไปด้วยนะ
พบกับนวัตกรรมการบันทึกเสียงตั้งแต่ยุคเปลี่ยนแปลงโลกจนถึงยุคที่กำลังสูญหายในพี่พฤกษ์คะแล้วหลักการทำงานของเครื่องที่เรียกว่ากระบอกเสียงกับแผ่นเสียง
ครับ
เหมือนกันหรือต่างกันยังไงคะ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ากระบอกเสียงเนี่ยถือเป็นนวัตกรรมในการบันทึกเสียงครั้งแรกของโลก
ค่ะ
และมันมีวิธีการก็คือว่าเป็นการกำเนิดร่องเสียงก่อนแต่ร่องเสียงเนี่ยเกิดจากการที่เราเนี่ยนะครับเอาหัวเข็มเนี่ยกระแทกขึ้นลงแนวดิ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นลักษณะนี้
อืม
อ่าเดี๋ยวให้ดู
อันนี้ก็คือเกิดเสียงจากจากเข็มกระแทกกับตัวแถบ
ครับ ใช่อันนี้เป็น
แถบอะไรก็ได้แล้วแต่
อ่าอันนี้เป็นขนแปรงที่ไว้สำหรับปัดแว็กซ์เมื่อกี้
ค่ะ
ผมอุปมาว่าเป็นหัวเข็มนะครับ
ค่ะ
มันก็จะกระแทกให้ขึ้นลงแนวดิ่งอย่างนี้
อืม
อ่าคือสูงต่ำสูงต่ำสูงต่ำ
อืมอืม
นะฮะเมื่อเวลาเราเล่นกลับมันก็จะเป็นอย่างนี้
อ่ะมันก็อ่าน
ใช่มันจะเกิดเป็นเสียง
อืม ค่ะ
นะมันก็เสียงเสียงอย่างนี้แต่ว่าเวลาเป็นแผ่นเสียงมันจะไม่ใช่อย่างนั้นละ
ค่ะ อืม
นะครับแผ่นเสียงเนี่ยเราจะเรียกว่าการเกิดร่องเสียงแบบซิกแซก
ค่ะ
คือด้านข้าง
ค่ะ
นะครับเพราะเพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยอัตราพื้นเนี่ยเรียบเห็นไหมฮะพื้นเนี่ยเรียบ
อันนี้คือพื้นของของแถบ
อ่าของของแผ่นเสียงใช่แต่ว่าอันแรกเนี่ยก็คือพื้นของ
ของแถบของแผ่นเสียงค่ะ อืม
กระบอกเสียงนะครับกระบอกเสียงเนี่ยพื้นเนี่ยจะเป็นสูงต่ำเป็นเนิน
ค่ะ
แต่ร่องเนี่ยเรียบ
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นเวลามาเกิดเสียงเนี่ยก็คือการเกิดอย่างนี้นะแต่พอมาเป็นแผ่นเสียงปั๊บเนี่ยเสียงมันก็เกิดอย่างนี้
อืม ค่ะ อืม เข็มมันก็จะอ่านตึ๊ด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 ไปอย่างนี้อืม
ใช่ถูกต้องนะครับเราเรียกว่าซิกแซกหรือภาษาอีกอันก็คือ
ค่ะ
lateral cut disc นะ
อืม
ครับแต่ว่าอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ก็คืออันนี้เป็นแบบ lateral cut disc คือซิกแซกส่วนอันนี้ก็คือ
ค่ะ
vertical cut disc ก็คือขึ้นลงแนวดิ่งอ่าโลกนี้มีสองอย่างที่ทำให้เกิดเสียง
อืม อืม เท่านั้น ค่ะ
ครับผมใช่
เมืองไทยมีเพลงที่ถูกบันทึกไว้ด้วยระบบกระบอกเสียงแบบนี้ไหมคะ
มีครับ
มีเหรอคะ
มีแค่หนึ่งในสามชาติของเอเชียเอง
เพลงอะไรตั้งแต่ เหรอคะเป็นทำไมเราถึงได้เป็นหนึ่งในสามชาติแบบนั้นล่ะคะ
ใช่ เอ่อด้วยความบังเอิญจริงๆไม่ควรจะมีประวัติศาสตร์ด้านนี้ด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าในบุตรมหินเนี่ยนะครับตอนนั้นเป็นเป็นข้าราชการอยู่ในอ่าสำนักพระราชวังเนี่ยนะก็คือรับใช้พระองค์ท่านรัชกาลที่ห้า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ต้องการนำคณะละครเนี่ยนะครับไปจัดแสดงอยู่ที่กรุงปารีสในงานปารีสเอ็กโปนะ
อืมอืม อืม ค่ะ
ก็เลยเดินทางไปแต่ว่าไปแล้วช้าไปไม่ถึง
สมัยนั้นเลยอืม ค่ะ
นะเวลามันคาดเคลื่อนไปก็เลยไปที่เยอรมัน
ค่ะ
นะแล้วก็ไปเล่นระนาดปี่พาทย์ระนาดกลองเนี่ยนะครับด้วยเพลงสรรเสริญพระบารมีทยอยนอกทยอยในเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ต้องการที่จะไปเล่นที่มหรสพแต่เผอิญมีนางละครใส่เงาะใส่อะไรเงี้ยดู
ค่ะ อืมอืม
คือเราเนี่ยเป็นศิลปะประจำชาติแต่คนเยอรมันเห็นแล้วเป็นเรื่องประหลาดเป็นตัวตลก
ค่ะ อืม
ก็เลยพาไปเล่นที่สวนสัตว์ทั้งหมดเลย
อืม
นะครับและเหตุการณ์ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าได้มีดรคาร์ลสตุมเนี่ยซึ่งเป็นดรทางด้านเสียงไม่เห็นครับก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมดนตรีไทยมันฟังแล้วแปลกก็เลยนำเครื่องแบบนี้ครับเครื่องแบบนี้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ ไปบันทึกเหรอคะ
ไปบันทึกเสียงเพลงไทย
โหบันทึกสด
ครับปีพศนะครับสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสามก็สิบประมาณร้อยสิบปี
ใช่นะครับ
อืม
และเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้มีการในบุตรมหินและคณะเนี่ยได้มีการเล่นเพลงสรรเสริญพระบารมีครั้งแรกด้วยลงกระบอกเสียงแบบนี้
ค่ะ อืม โห ไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็คือ
ครับ
คือต้องต้องเรียกว่าบังเอิญจริงๆนะ
บังเอิญเป็นประวัติศาสตร์บังเอิญ
คือเป็นเล่นเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วย
ครับ
แล้วก็ไปเล่นที่เยอรมันด้วย
ครับ
แล้วก็บังเอิญมีคนที่มีเครื่องบันทึกเสียงมาเจอด้วย
ใช่ถูกต้อง
ก็เกิดเป็นกระบอกเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นมา
ใช่
โห ขอฟังเป็น ขอฟังเพลงสรรเสริญพระบารมี
ครับ
ที่บันทึกผ่านกระบอกเสียง
ครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ